สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันวันนี้โกไลมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับในช่วงดึกคืนนี้ถ้าใครติดตามการประชุมเฟดเชื่อว่าคงจะมีเหตุระทึกขวัญแน่นอนนะครับเพราะว่ามีหลายประเด็นหลายเรื่องที่ต้องติดตามโดยเฉพาะเรื่องของผลประชุม Economic Projection การแถลงของตัวประธานเฟดเองซึ่งตรงนั้นอาจทำให้ราคาทองคำจะสวิงผันผวนพอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณมรุต วสุนธราเทรดเดอร์ของ อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรดนะครับมาดูแนวโน้มและทิศทางการลงทุนของทองคำในช่วงก่อนและก็ช่วงประกาศผลการประชุมเฟดนะครับมาดูกันว่าคุณมรุตมองว่าราคาทองคำจะไปยังไงได้บ้างนักลงทุนควรจะเตรียมตัวอย่างไรดีติดตามได้จากคุณมรุตเลยครับสวัสดีคุณมรุตครับ
สวัสดีครับคุณหนุ่ม
gold spot ยืน 4,200 นะคุณมรุตคืนนี้ประชุมเฟดไหวไหมครับ
คืนนี้เฟดเนี่ยผมเห็นราคานี่คือแบบจริงๆเฟดเนี่ย
อืม
รอบนี้เนี่ยน่าจะไม่มีผลมาก
อืม
เหตุผลเพราะว่ามันมั่นใจมากเลยมันมีทางเดียวเลยคือถ้าสมมติว่ามันไม่เป็นตามคาดเนี่ย
อืม
คือตลาดเนี่ยคาดว่า 80-90% ตีว่า 90% แล้วกันว่า
ใช่ใช่ ลดแน่นอนอืม
ลดดอกเบี้ยชัวร์ คีย์ก็คือถ้าไม่ลดเนี่ยอันเนี้ยคือโหวุ่นวาย
อืม
แต่ว่า
มันจะวุ่นวายยังไงได้บ้างอะภาพมันจะออกเป็นยังไง
ถ้าคงดอกเบี้ยเนี่ยผมว่าตลาดหุ้นน่ะลงแรงสุด
อืม
พวกสินทรัพย์เสี่ยงตลาดหุ้นเนี่ยจะลงแรงสุดเลย
อืม
เพราะว่าตัวเลขการจ้างงานอะไรพวกนี้ตอนนี้มันก็ดูไม่ดีแล้วหมายถึงว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกามันก็ดูชะลอตัวแล้วกัน
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะถ้าไม่ลดดอกเบี้ยเนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยมันจะมองว่ามีความเสี่ยง
อืม
มันจะมองว่าเสี่ยงแล้วเพราะว่าพอเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยถ้าดอกเบี้ยไม่ลดตามเนี่ยมันก็ทำให้มีโอกาสที่อาจจะมีเกิดหนี้เสียหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ถ้าดอกเบี้ยลดอะโอกาสที่จะเกิดหนี้เสียก็น้อยลงต้นทุนทางการเงินมันต่ำลง
ครับ อืมอืม
ประมาณนี้ซึ่งถ้าตลาดหุ้นลงแรงอะไรเงี้ยทองคำก็จะลงแต่ก็จะลงไม่เยอะมาก
อืมกรอบให้กรอบเท่าไหร่ครับถ้าเกิดว่าพลิกล็อกระเนระนาดเฟดคงดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะลงมาแถวไหน
ตัวทองคำเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปคือตลาดหุ้นจะอิมแพคเยอะทองจะลงแต่ลงไม่เยอะผมว่ามันน่าจะได้แค่50เหรียญ
อืม อ๋อเหรอก็แค่สี่อ่ะเต็มที่4150
เต็มที่4150เพราะว่ามันใกล้ปลายปีด้วยไงคือทองคำอ่ะเหมือนคนอ่ะมันเชื่ออย่างนี้แล้วกันว่าปลายปีจนถึงต้นมกรามันมักจะขึ้นเพราะฉะนั้นไอ้คนที่จะมาถล่มขายมันจะต้องคิดในใจลึกๆว่าเดี๋ยวปลายปีจะขึ้นเพราะฉะนั้นเขาจะแบบไม่กล้าขายเยอะ
ครับ อืมอืม อืม
มันก็จะลงได้เต็มที่ประมาณนั้นแหละมันจะลงได้ไม่เยอะหรอกคือเพราะเดี๋ยวสุดท้ายปลายปีคนเชื่อเขาจะขึ้นอ่ะหรือว่าปีนี้ก็ลองดูแล้วกันมันก็น่าจะขึ้นเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นการลงเนี่ยด้วยข่าวระยะสั้นนะ
อืม อืม ครับ อืม
ลงได้ก็ไม่เยอะเต็มที่มันก็50เหรียญนี่น่าจะเยอะแหละ
อืมถ้าแล้วถ้าเกิดรถจะไปได้ไกลแค่ไหน
สำหรับเดือนธันวาคมใช่ไหม ถ้าลดเนี่ยไม่น่าไปไหนไกลเท่าไหร่คือน่าจะ
<laughs> ครับ
คือเพราะว่ามันคาดการไปแล้วมันก็ยืนอย่างเงี้ย
อ่า price in ไปแล้วเนาะ
แต่ว่าการที่มันจะถามว่าหลังจากนี้จะไปไกลมันจะไม่ได้ไปเพราะการลดดอกเบี้ยนะ
ครับอืม
มันจะไปเพราะว่า มันเป็นเรื่องของปลายปีซะส่วนใหญ่แล้วก็ถามว่าแล้วก็คือธีม
อื มอืม
macro ปีหน้า macro ปีหน้าเนี่ย
อืม
มันยังโอเคสำหรับทองคำไง
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่มันจะขึ้นเพราะหนึ่งเลยคือเล่นข่าวตามหลักสถิติว่าปลายปีชอบขึ้นมันก็จะมีคนเก็งอยู่แล้วมันก็จะขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาก็มองว่าถึงแม้ว่าถ้าจะพลาดนะก็ไม่ได้แย่มากเพราะยังไงธีม
อืม อืม
macro อ่ะปีหน้ามันก็ยังโอเคเพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลสองอย่างเนี้ยมันไม่ได้เขาเรียกอะไรเหมือนถ้าเราเล่นทางเทคนิคหรือทางสถิติอ่ะ
อืม ครับ
เก็งว่าขึ้นปลายปีใช่ไหม
อือฮึ
เขาเรียกว่าเป็นการเล่นโดยที่อยู่ในพื้นฐาน macro ที่เทรนเดียวกันเนี่ย
ครับ
มันจะเขาจะกล้าเล่นคือมันจะเล่นง่ายแต่ถ้ามันจะมีบางปีอ่ะคุณหนุ่มที่เป็นแบบธีมขึ้นดอกเบี้ยนะ
อืม อืมอืม
แบบเขาเรียก macro เนี่ยไม่ support ให้ขึ้นแล้วกันปลายถือว่าอยู่ปลายปีเหมือนกันแต่ทางสถิติเนี่ยมันบอกว่าชอบขึ้นอย่างเนี้ยคนมันจะลังเลมันอาจจะขึ้นได้ไม่ค่อยดีหรือว่าทรงๆแต่ว่าปีอย่างปีเนี้ยหนึ่งเลยคือทางสถิติคือขึ้นใช่ไหมเพราะมันปลายปีอยู่แล้วแล้วทาง
ครับ อืม อืม อือฮึ
macro เนี่ยไม่มีเหตุผลที่มันจะแบบลงอ่ะเพราะฉะนั้นน่ะพอสองปัจจัยเป็นอย่างเงี้ยผมว่ามันก็จะขึ้นตามการเก็งกำไรของมันมันเป็นเรื่องของการเก็งกำไรแล้วกันแล้วก็ความคาดหวังในปีหน้าที่ว่ามันก็ยังดูดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องประธานเฟดอะไรก็ตาม
อืม อือฮึ
ประมาณนี้ผมว่ามันจะเป็นการมโนนิดนึงนะคือข่าวจะไม่ค่อยมีหรอกแต่ทองมันจะค่อยๆซึมขึ้น
อืมอืม ครับ
เป็นเรื่องของการเก็งกำไรเพราะฉะนั้นน่ะในฐานะที่สมมติว่าคนลงทุนระยะสั้นเนี่ยตอนนี้ต้องภาวนาให้คืนนี้มันต้องมีการพูดอะไรสักอย่างให้ทองย่อสักหน่อยหรือว่าเฟดอาจจะแบบคงดอกเบี้ยเอ้ยลดดอกเบี้ยจริงนะแต่ว่าทองก็ทรงๆเนี่ยแหละแต่ว่ามันจะมีช่วงที่เขาพูดตอนตีสองครึ่งนะคุณ
อืม อืมอืมครับ
เขาก็อาจจะพูดแบบ เงินเฟ้อเนี่ยเขากังวลมากเลยสมมติเขาพูดแบบนี้แล้วก็แบบดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะครั้งหน้าเนี่ยอาจจะแบบต้องคิดดูก่อนหรือว่า
อืมอืม อืม
อาจจะไม่ลดต่อเนื่องนะสมมติว่าเป็นอะไรอย่างนี้นะ
ครับอืม
มันก็อาจจะมีการย่อบ้างเล็กน้อยแต่อย่าไปคาดหวังมันจะย่อเยอะนะ
นี่แต่ว่าโทนของโจมพาเวลเขาก็พูดแบบนี้ตลอดเนาะเขาจะไม่ฟันธงอ่ะก็คือเขาจะขอดูตัวเลขล่าสุดก่อนที่จะถึงงานประชุมมาตลอดเวลาแล้วก็ยังไม่ค่อยประกาศฟันธงว่าปีหน้าโอเคลด4
ก็ ใช่
ครั้งลดอะไรเงี้ยไม่ค่อยเจอนะในเจอโรมพาเวลถูกไหมครับ
ไม่ค่อยเจอก็คือเขาจะชอบพูดแบบเขาชอบพูดกักให้คนอ่ะไม่ได้มั่นใจว่าจะลดแล้วกันอาจจะเป็นสไตล์ของเขามั้งซึ่งเขาก็ใกล้จะต้องโดนปลดออกแล้ว
อืม อ่า ครับ อ่า <laughs> อ่าฮะคือผมว่านอกเหนือจากไอ้ตัวเรื่องของลดดอกเบี้ยแล้วคือคนก็คงจะโฟกัสเรื่องของ
เออ
dot plot เรื่องของ Economic Projection อ่ะเนาะแต่คือเฟดเองเฟดก็ตัวเลขก็ในมือผมว่าเขาน้อยมากเหมือนกันนะถูกไหมครับ
แต่พวก dot plot อ่ะมันก็จะเป็นตามที่พาเวลรุ่นนี้พูดไงรุ่นเนี้ยเขาก็จะในฐานะที่พาเวลยังดำรงตำแหน่งอยู่
อ่า อ่า
ก็น่าจะเป็นลักษณะแบบตามที่เขาพูดอ่ะก็คือจะแบบโอ้กังวลนะเดี๋ยวขอดูไปก่อนเราก็ไม่แน่ใจหรอกว่าจะลดดีไหมเรื่อง QE อะไรก็จะไม่พูดหรอกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่ถ้าเป็นเราต้องเข้าใจว่าเดี๋ยวอีกสักพักจะมีคนใหม่ขึ้นมา
อืมอืม อืม อืม อืม
ถึงแม้ยังไม่ลงตำแหน่งอ่ะมันก็จะเริ่มแต่ถ้าคนใหม่พูดนโยบายบางอย่างนะ dot plot ก็จะเริ่มเปลี่ยนแล้วเพราะเขาก็จะเริ่มโฟกัส
ครับ
forecast ไปข้างหน้าแล้วถ้าคนใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันต้องเป็นไปตามทิศตามนโยบายของคนใหม่
อืมอืม
แต่ตอนนี้คนใหม่เขายังไม่ได้พูดไง
แต่ก็พูดล่าสุดเหมือนกันนะคุณมรุตที่เขาบอกว่าเขาก็ไม่ว่าเขาบอกเฟดไม่ควรจะโฟกัสดอกเบี้ยไม่ควรจะ วางแผนดอกเบี้ยระยะยาวเกินไปควรจะดูตัวเลขเศรษฐกิจระยะสั้นมากกว่าทำนองนี้ก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะลดดอกเบี้ยหรือเปล่าอะไรทำนองอย่างเงี้ยเออเห็นเขาก็พูดเหมือนกันนะ
อ่า อ๋อก็ใช่แต่ว่ามัน
ล่าสุดของไอ้เควินเนเสตอ่ะ
ยังไม่เป็นในนั้นไงคือมันเหมือนเขายังไม่ได้เป็นทางการมากยังไม่เป็นทางการมาก <laughs> อันนี้เขาแค่คาดการณ์กันแต่ว่ามันยังไม่ได้แบบทำยังไม่ได้ประกาศชื่อคือมันจะต้องมี
อ่าใช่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 ยังไม่ได้เป็นเออเอออ่าฮะ อืม
process ว่าประกาศชื่อแล้วคนนี้แน่นอนขึ้นมานะรอแค่เข้าดำรงตำแหน่งอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวระหว่างนั้นมันจะมีไอคนนี้มันจะต้องมีการพูดบางอย่าง
อืม อืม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  อ่า
ซึ่งตอนนั้นน่ะเดี๋ยว dot plot ก็จะเริ่มเปลี่ยนแล้ว
ครับ
แต่ตอนนี้มันไอคนนี้มันยังไม่ได้ใส่หัวโขนไง
อืมอืม อ้าวแล้วอ้าวแล้วประเด็นอื่นเนี่ยอย่างของตัวสหรัฐปล่อยให้
<laughs> เออก็
NVIDIA ขายชิปให้จีนอะไรตรงนี้เป็นแรงบวกไหมครับ
ที่จริงเรื่องนี้ผมก็ตามอยู่
อืม
มันจริงๆไม่เขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจีนเนี่ยจะซื้อเยอะแค่ไหนนะ
<laughs> ครับ
คือเราตอนนี้คือเรื่องเนี้ย
อืม
ผมเองก็ไม่รู้เราไม่มีใครรู้ว่าจีนนะพัฒนาตัวชิป AI ไปไกลขนาดไหน
อ่าไปได้ไกลแค่ไหนแล้วนะอืม
แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยที่แน่ๆเท่าที่ฟังดูเพราะว่าล่าสุดสีจิ้นผิงเนี่ยเขาพูดนโยบายปี2026ของเขาแล้วมันจะมีเหมือนเป็นการประชุมใหญ่สักอย่างหนึ่งแล้วก็
อืม อ่าอ่า
พูดนโยบายจีนจะเดินไปทางไหนปี2026 มันก็มีหลายเรื่องมากซึ่งเขาก็พูดคล้ายๆทรัมป์เลยคือเขาว่าจีนก็จะมองเรื่องของการผลักดันพวก
อืมอืมอืม อืม
AI แล้วก็สนับสนุนธุรกิจมากขึ้นนะคือแบบเขามองว่าจะต้องเป็นอาวุธของชาติอะ
อืม อ่าเข้าใจครับ
แบบว่าเราจะต้องยืนได้ด้วยตัวเองอันนี้คือเขาใช่นี่สิ่งหนึ่งเขาพูดก็คือเขาต้องยืนเราจีนต้องยืนได้ด้วยตัวเอง
อืม อืมนั่นก็คือไม่ต้องพึ่งพาชิปจากทางอเมริกาว่างั้นเถอะถูกไหม
มันคือสมัยก่อนเลยนะ เขายังไม่ได้พูดอย่างนั้นแต่ว่าเราสามารถตีความได้แบบนั้นก็คือถึงแม้ว่าวันนี้ยังสู้ไม่ได้แต่ยังไงเป้าหมายหลักอะสุดท้ายเนี่ยก็คือเขาไม่ได้คาดหวังจะพึ่งพาอยู่แล้ว
อ่าอ่าโอเค อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าบางทีเดี๋ยวเราก็จะสิ่งที่เราจะเห็นก็คืออาจจะดูการตอบสนองการซื้อแล้วกัน
ครับ
ถ้าไม่ได้ซื้อเยอะเนี่ยแสดงว่าจีนเนี่ยเขาไปไกลแล้วเขากำลัง
ไปไกลละ
จะมาแทนแล้วก็คือเหมือนกับว่าชิปตัวของ NVIDIA เนี่ย
อืม
ไม่ได้คนจีนไม่จำเป็นต้องใช้สมมตินะเพราะว่าเขาพยายามทำอันนึงขึ้นมาแข่งอยู่อ่ะ
อืมอืม อืม
แสดงว่าความดุเดือดของการแข่งขันเนี่ยก็จะแบบรุนแรงแล้วก็อเมริกาก็จะไม่ชอบด้วย
แต่ อืมแต่โทนข่าวมันก็ทำให้แลดูเรื่องของสงครามการค้ามันก็เบาลงถูกไหมครับถ้าเกิดแบบนี้ว่าอเมริกายอมปล่อยชิปจีนซื้อถั่วเหลืองอะไรทำนองเงี้ยถูกไหม
อืม อ๋ อ จริงๆเรื่องนี้ผมมองว่ามันคือการยื้อเวลาดีกว่าผมว่าไม่น่าไม่คือเราไม่ต้องมากังวลว่ามันจะมีผลต่อทองนะ
<laughs> อืมอืมอืม
เพราะว่ามันพูดไปแล้วแล้วก็ทองคำก็ไม่ได้มีผลมากเพราะว่าตอนนี้ตลาดเขาเชื่อว่ามันคือการยื้อเวลาคือมันตราบใดที่ทั้งสองคนนะยังมองว่าเป็นคู่แข่งนะ
อืมอืมอืม ครับ อืมอืม
ตรงเนี้ยทุกคนรู้ว่ามันคือการยื้อเวลาเท่านั้นแหละคืออเมริกาต้องการแร่หายาก
อ่าอ่า
แน่นอนคือตอนนี้เขาไม่สามารถหามาแทนได้แต่ว่าระหว่างเนี้ยอเมริกาที่ทำนะเขาก็กำลังหาแทนอยู่เขาก็ต้องหาตัวแทนมาวันหนึ่งอ่ะถ้าไม่ต้องพึ่งจีนนะโอ้โหตัดทิ้งชัวร์
อืม หาเองได้อืม ครับ อ่าอ่าคราวนี้เขาก็ไม่สนใจแล้วเนาะอืม
เพราะ เขาไม่ได้รักกันไง คือแค่ตอนนี้เขาปรับตัวไม่ทัน
ครับเข้าใจอืม
ส่วนจีนเองก็เหมือนกันจีนเองเนี่ยก็วันนี้ก็เขาต้องการเวลาเหมือนกัน
ครับ
ในการพัฒนาเทคโนโลยีที่จะมาแทน
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะทั้งสองฝ่ายต่างต้องการเวลา
ครับโอเค
ไม่รู้ใครจะถือไพ่เหนือกว่าสมมติว่าถ้าจีนพัฒนาเร็วมากด้านชิปนะ
อืมอืมอืม
จบเลยแล้วเขาอาจจะแบบไม่ส่งแล้วแค่หายาก
ครับ ไม่สนอ่าเข้าใจเข้าใจ
ถ้ ถ้าสมมติทั้งสองฝ่ายยังเป็นศัตรูกันนะ
ครับครับ
ซึ่
อืม
งมันไม่ได้บอกว่าเขาดีกันไงไอ้นโยบายที่ยื้อออกไปมันกลายเป็นว่ามองว่ามันแค่สงบศึกชั่วคราวอ่ะมันพักรบอ่ะ <laughs> เหมือนหยุดยิงอ่ะมันยิงชั่วคราวแต่ไม่ได้หยุดรบอ่ะ
อืมอืม ครับโอเค อ่าอ่าอ่ะ
ประมาณนั้น
เรากลับมาทองคำดีกว่าอย่างนี้แสดงว่าคืนนี้เองคุณมรุตมองว่าตลาดจะไม่ผันผวนเยอะป่ะ
ผมว่าไม่น่าผันผวนเพราะว่าน่าจะคงดอกเบี้ยแล้วก็สิ่งที่เฟดจะพูดเนี่ยผมรู้สึกว่าเฟดเนี่ยสำหรับผมนะมันน่าจะเป็นแค่ระยะสั้นมากเพราะว่าผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันน่าจะไปโฟกัสที่คนใหม่แล้วคือ
อืม อืม อืมอืม โอเค
หลังๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะคือคนน่าจะไม่ค่อยโฟกัสพาเวลมาก
โอเค
เพราะฉะนั้นถ้ามันมีโอกาสระยะสั้นลงนะต้องซื้อ
ครับ อืม
ก็เต็มที่ก็ 4,150 ใช่ไหมที่เราพูดไปอ่ะ
ครับอืม
ก็เราไม่รู้ถึงไหมแหละเราก็ต้องลงมาก็ต้องแบบเสี่ยงซื้อไปก่อนเสี่ยงจิ้มไปก่อนแล้วก็รอถือหน่อยสักปลายปีอ่ะน่าจะขายทำกำไรได้
อืม ครับ อืม ครับถ้าเกิดมันหลุดลึกกว่า4150นะครับมองอีกสักรอบหนึ่งได้ไหมครับ
ผมว่ามันเป็นแค่การประมาณนะถ้าสมมติมันหลุดไปผมว่าเราต้องถือในขนาดที่ในขนาดน้ำหนักในการซื้อที่ทนได้หน่อยแบบ
ครับ
คือ4150ผมมันแค่การประมาณแต่ว่าให้เรารู้ว่าปลายปีมันจะขึ้นนะ
จะขึ้นเนาะอืม
คือสมมติว่ามันหลุดไปก็ตามแต่เนี่ยเดี๋ยวพอปลายปีคุณค่อยมาขายเนี่ยมันอาจจะขาดทุนน้อยกว่าเดิม
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคือเราอย่าไปรีบว่าหลุดปุ๊บต้องขายคือให้เรารอว่ามันเป็นกลยุทธ์ว่าส่วนใหญ่ปลายปีมันพบจะขึ้นนะ
อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยให้เรามองแบบนั้นดีกว่าแล้วก็สุดท้ายถ้าปลายปีคุณขาดทุนจริงๆอ่ะขายไปคิดว่าก็อาจจะขึ้นมาแบบก็คงไม่ขาดทุนเยอะ
อืม อืม ครับเข้าใจอืม
คิดเป็นอย่างนี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นให้เราซื้อในขนาดที่ในขนาดน้ำหนักที่แบบว่ารับความผันผวนที่จะผิดพลาดได้โดยที่เราไม่คัดลอสแล้วกัน
อืมแล้ว
อยากให้เลือกกลยุทธ์แบบนี้
ถ้าเกิดมันเป็นแรงหนุนจริงๆจะทะลุ4,300ไปไฮเดิมไหมครับหรือว่ายังไม่ถึงปีนี้
ผมว่าส่วนใหญ่ปลายปีชอบขึ้นจริงแต่ว่าไม่ได้ขึ้นแรงขนาดนั้นมันจะขึ้นแบบซึมขึ้นอ่ะมันจะไม่พุ่งแบบเปิดจรวดมันจะไม่เป็นอย่างนั้นมันจะซึมขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าจะอาจจะต้องเป็นอาทิตย์หน้าก็คือใกล้คริสต์มาสมากขึ้นใช่ไหม
อ่าโอเค ซึมขึ้นเนาะ อืม อ่าแต่จริงๆถ้า
แล้วมันจะค่อยๆขึ้น
แต่จริงๆถ้าเกิดว่าหมดประชุมเสร็จแล้วก็ไม่ค่อยมีประเด็นอะไรแล้วนะคุณถูกไหมคุณมรุต
ไม่ค่อยมีประเด็นคุณหนุ่มแต่ว่ามันจะขึ้นโดยไม่มีประเด็นเนี่ยแหละ
อ่าอ่า <laughs> ครับครับเข้าใจ
<laughs> มันจะซึมขึ้นแบบทุกคนงงๆเอ้ยมันขึ้นวันละ 10 เหรียญ10เหรียญอะไรอย่างเงี้ยมันจะคล้ายๆอย่างนั้นนะ
เออเออเออ เออ เออมันจะขึ้นประเภทแบบวอลลุ่มน้อยๆเนาะกระชากกันแรงๆอะไรทำนองอย่างเงี้ยเนาะคุณมรุตเนาะ
เออ ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นแล้วกันก็รอดูว่าปีนี้จะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
อ่าฮะมาทองไทยเนี่ยคุณมรุตหลุด63,000หลุดไหม
63,000เนี่ยน่าจะเป็นแนวรับสำคัญแล้วน่าจะเป็นประมาณนะประมาณนั้นนะก็ถ้ามาก็ต้องซื้ออย่างเดียวหรืออาจจะมาไม่ถึงด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็แถวๆนั้นน่ะ63,100อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องเสี่ยงซื้อเข้าไปก่อนแล้วก็ลุ้นจริงๆเรื่องของทองไทยเนี่ยลุ้นแบงก์ชาติ
ครับ อืมอืม ครับ ครับ อืม อืม
ทำอะไรสักอย่างค่าเงินบาทนะเพราะว่าตอนนี้เขาก็พูดเยอะมากแสดงว่าพูดเยอะแบบเอ้ยเนี่ยพยายามแบบ
อืมอืม <chuckles> ครับ อืมอืมอืม
ฉันกำลังแก้ปัญหานี้อยู่นะการที่เขาออกมาพูดเนี่ยแสดงว่ามีธุรกิจที่เดือดร้อนและเรียกร้อง
อ่าเข้าใจครับ
ก็คือแบบฟ้องร้องอ่ะแบบเอ้ยคุณต้องทำอะไรอ่ะคือเขาก็โดนตำหนิมาแล้วเขาก็เลยต้องแบบประกาศตัวออกมาไงว่าเขาทำงานอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้เรารู้ว่ามีคนเดือดร้อนแล้วหมายถึงว่าธุรกิจในไทยเดือดร้อนเพราะฉะนั้น
อืมอืม อ่าอ่า อืมอืม ครับ
เงินบาทเนี่ยมันจะแข็งไปมากกว่านี้มันจะยิ่งทำลายเศรษฐกิจไทย
ยิ่งยากนะอืม
มากกว่าเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อย่าไปเบสว่ามันจะต้องแข็งมากกว่านี้เยอะๆแล้วกันก็เดี๋ยวมันต้องมีคนมาทำอะไรสักอย่างเนี่ยบาทมันจะอ่อนเอง
ครับ อือฮึแล้วทองไทยมองปีนี้ถึง65,000ไหมครับ
โอ้ยไม่ถึงหรอก
ไม่ถึงเนาะ
มันไม่ถึงเพราะว่าส่วนใหญ่
ก็คือก็คืออยู่ขยับ63,000 64,000นี่ใช่ไหม
64,000เนี่ยน่าจะเห็นแล้วปีนี้อาจจะเห็นแล้วกันก็รอลุ้นว่าปลายปีมันค่อยๆขึ้นอ่ะไอ้ซึมขึ้นของมันเนี่ย
อ่า ครับ ครับ
ก็มีโอกาสถึงแล้วกันผมก็ไม่แน่ใจว่าถึงไหมแต่อย่างน้อยเนี่ยจากราคาตรงนี้ก็น่าจะ
อ่า
กำไรได้
โอเค ได้ครับขอบพระคุณครับคุณมรุตครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับคุณหนุ่มสวัสดีครับ
ต้องขอบคุณคุณมรุตวสุนธราเทรดเดอร์ของอินเตอร์โกโกเทรดนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันวันนี้ซึ่งคุณมรุตมองแล้วครับว่าหากเฟดลดดอกเบี้ย 0.25% ตามคาดก็ไม่น่าจะทำให้ราคาทองคำผันผวนมากนะครับเพราะว่าตลาดก็รับรู้ข่าวประเด็นตรงนี้ไว้แล้วมองแนวต้านแถวประมาณ 4,250 แล้วครับแต่ตัวประเด็นหลักๆสำคัญก็คือเรื่องของตัว Economic Projection เรื่องของ Dot Plot แล้วก็ถ้อยแถลงของเจอโรมพาวเวลเกี่ยวกับแนวนโยบายของเฟดในอนาคตตัวนั้นน่าจะเป็นปัจจัยที่จะผลักดันให้พอสมควรในทางกลับกันนะครับหากว่าเฟดยังคงดอกเบี้ยไม่ลดดอกเบี้ยตามที่คาดการไว้คุณมรุตก็มองว่าราคาก็จะไม่ลงลึกมากมองแนวรับได้แถวประมาณสัก 4,150 ดอลลาร์เพราะว่ายังมีแรงหนุนในช่วงปลายปีโดยเฉพาะเรื่องของความต้องการของทองคำนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแรงหนุนทำให้ราคาทองคำลงไปไม่เยอะแต่ว่าอาจจะฉลับลงไปได้บ้างนะครับแต่ก็ไม่น่าจะลงไปลึกมากแล้วก็พร้อมที่จะดีดกลับมาได้ทันทีเช่นเดียวกันตรงนี้นักลงทุนก็ต้องวางแผนด้วยความระมัดระวังนะครับคนรับความเสี่ยงได้น้อยก็ให้ออกนอกตลาดไปก่อนนะครับรอความชัดเจนทั้งหมดแล้วค่อยมาวางแผนการลงทุนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือข้อมูลที่โกอาลาวหยิบมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ